無限大な夢の後の何もない世の中じゃ。
ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมา1-1กับเด็ก VIP นะครับ เป็นของเซิร์ฟน้องมันนะครับผมก็ไม่มีคลิปลงแล้วเราก็ต้องมาทำแนวอย่างนี้เลยแหละ แต่มันก็เล่นเป็นนะครับคนนี้ เล่นปืนโกงปืนโกงไอ้เหี้ยยึดแม่ แตกไป มีปืนเลยวะ ปืนโกงไอ้สัส เห็นแม่เล่นโกง ต่อแล้วครับเรื่อยๆชิวๆวันว่างเรา ชิวๆเลยครับ น่าจะเอาแล้วนะ วันว่างเหรอ เป้ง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  โอ้เป็นเหี้ยอะไรอีกไอ้เวน เด็ก VIP นี่อวยผมทุกเซิร์ฟเลย ไอ้เหี้ย อ๋อสัน อวยผมทุกเซิร์ฟนะไอ้คนนี้ แม่งไปไอ้เซิร์ฟไหน พี่บิ๊กโหดจังพี่โหดใจโอ้โห กูตื้นจริงๆนะ หาปืนแม่งยังโกงผมอะคิดดู แตกไปปาดหวายเพื่อสว่างผล นี่ก็เป็นคลิปชิวๆว่างๆของเรานะครับ วันว่างคือวันว่างเหรอ ตรงเม็ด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  วันว่างคือวันว่างเหรอ แตก ฮิฮิฮิ ต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย ตอนนี้ต้องต่อแล้วจังหวะนี้ มันน่าจะยังไม่พร้อมนะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ผมมี OP นะครับก็ไม่ต้องสนใจข้อความที่อยู่ ด้านซ้ายบนนะครับ เดี๋ยวกระโดดเบิ้ลหัวเลย แตก